สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงของคนลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คลิปนี้ก็จะเน้นดูเป็นลัคนาเป็นหลักนะคะ สำหรับท่านใดที่ ไม่ทราบลัคนานะคะ ก็ดูเป็นราศีได้นะคะ อนุโลมเป็นราศีได้แต่ความแม่นยำก็ จะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ ลัคนาก็จะแม่นยำกว่า เพราะแม่หมอจะจุดประสงค์ในการทำนายก็คือ เน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่คนลัคนาราศีมังกรเดือนธันวาคมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ King of Swords นะคะ ตัวคุณตอนนี้ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ จริงจัง นะคะ จริงจังเอาจริงเอาจัง แล้วก็ใช้เหตุผลกับชีวิตมากขึ้นนะสำหรับคนมังกรนะคะ เรามาดูไพ่ประกบหน้าคุณนะคะ โอ้แปดดาบเลย ช่วงนี้เรียกว่าคดีความขึ้นลงขึ้นศาล มีเรื่องบางอย่างมามัดตัวคุณนะคะ ตำแหน่งที่สามนี่ก็การเงินค่ะ ต้องการหมุนเงินจับแพะชนแกะ การเงินก็เรียกว่า ไม่ค่อยจะคล่องมือเท่าไหร่นะคะ ตำแหน่งที่สี่เป็น Justice นะคะ ไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่ของ คนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องโรงศาลเหมือนกันนะนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็ไพ่ตำแหน่งที่สิบอ่าตำแหน่งที่หกนี้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ตำแหน่งที่หกนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หลายๆคนอาจจะ เรียกว่า ยังไงล่ะ มีโอกาสที่จะมีครอบมีครัวนะ นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องเสียนะคะ ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าบ้านเป็นเกษตรแล้วนะคะ ตัวคุณก็ค่อนข้างจะมั่นคงเข้มแข็งพอสมควร ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ย The Tower นะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับคุณนะ คนมังกรนะคะ เรียกว่าการจะออกเรือนเนี่ยมีปัญหานะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ตำแหน่งที่แปดก็มีปัญหาค่ะ ขัดแย้งกับคนรอบข้างนะคะ ในที่ทำงานก็ได้นะคะ มีเรื่องถกเถียงกันนะคะ ไม่เข้าใจกันนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ หลายคนปรารถนาสิ่งใดหรือนะคะ ตำแหน่งที่ สิบนี่เป็นไพ่ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ เรามาดูไพ่การงานของคุณก่อนนะสำหรับคนลัคนามังกร ไพ่การงานของคุณนั้นก็เรียกว่าดีนะ จะค่อนข้างเปลี่ยนไปในทางที่ดี มีการขยับขยายในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนที่มีธุรกิจส่วนตัว จะมีการขยายงานมากขึ้นนะคะ ขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยแหละนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานมันก็มีปัญหาอยู่นะนะคะ เนื่องจากมันมีไพ่แปดดาบประกบหน้าคุณนะคะ เรื่องคดีความการเข้าไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆนะคะ จะมีผลกระทบกับตัวคุณนะ คนมังกรนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องอะไรบางอย่างที่มาก่อนหน้านั้นไหมนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ว่าถ้ามีการฟ้องร้องคดีความอะไรเกี่ยวกับคุณในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าน่าจะได้ความได้รับความยุติธรรมนะคะ เรียกว่าจะมีผลการตัดสินที่เป็นธรรมสำหรับคุณนะคะ เพราะไพ่ตัวคุณก็เป็นไพ่อ่า King of Swords ไงนะคะ แล้วก็ไพ่ Justice ก็มาด้วยนะคะ เรียกว่าตำแหน่งตัวคุณมันตั้งรับกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ไพ่แปดดาบทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ แค่โดนผิวๆแค่นั้นเองนะคะ คือปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันมากระทบคุณจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาเล็กน้อยแหละ ปัญหาใหญ่แหละ แต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณมันเป็นเกษตรนะคะ มีความเข้มแข็ง มันก็เลยทำอะไรได้ยากนะคะ ก็จะประมาณนี้หลายๆคนอาจจะมีเส้นสายนะ ถ้าเกิดคดีความอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือกับคุณดีนะคะสำหรับคนมังกรนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับมีปัญหานะ คนมังกรนะคะ มันเหมือนกับมีเรื่องอะไรบางอย่างมากระทบคุณ มาผูกมัดตัวคุณนะคะ ทำให้คุณมีปัญหาก็ได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าบ้านคุณแล้วเรียกว่ากระเทือน การย้ายของดาวใหญ่ก็กระเทือนไปถึงลัคนาคุณเหมือนกันนะคะ ปัญหาของคุณก็คือการย้ายที่อยู่อาศัย การลงจากตำแหน่ง หรือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีไพ่ The Tower ในตำแหน่งที่เจ็ดนะนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีผลกระทบกับตัวคุณ ซึ่งตอนนี้คุณพยายามที่จะรักษาสิ่งนั้นไว้ พยายามที่จะหล่อเลี้ยงสิ่งนั้นไว้นะคะ ไม่อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะยุติการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณอยู่กับดาวพฤหัสบดีนะคะ และดาวเสาร์ที่เข้าบ้านคุณที่เป็นตำแหน่งตัวของคุณนั้นนะคะ เป็นเกษตร ในรอบ สามสิบ ปีเข้าบ้านในรอบ สามสิบ ปีเลย และดาวคู่สองดวงนี้นะคะ ทั้งดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ครองราศีด้วยกันในบ้านคุณเนี่ย เป็นดาวของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เปลี่ยนแปลงสถานะก็ได้นะคะ ในส่วนของการงานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะก้าวหน้านะคะ ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้จะมีปัญหานะ จะมีปัญหาเรื่องคดีความ การเข้าใจผิดของลูกค้า อาจจะนำไปสู่การเกี่ยวข้องกับโรงศาลข้อกฎหมายต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อคนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่ามีเรื่องมีปัญหาเหมือนกันนะ ขัดแย้งกันระหว่างเอกสารต่างๆนะคะ ที่จะไปเกี่ยวข้องกับการขึ้นโรงขึ้นศาลคดีความด้วยนะคะ แต่ปัญหาต่างๆมันจะแก้ไขได้นะนะคะ เนื่องจากตัวคุณเป็นเกษตรนะคะ ดาวเสาร์เข้าบ้านตัวเองแล้วตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมนะคะ ก็เรียกว่าดีงามค่ะ ความเจริญก้าวหน้าเรื่องในเรื่องของการงานจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคดีความน่าจะยุติกันได้ น่าจะยุติปัญหาได้แล้วงานคุณจะเดินหน้านะคะ เรื่องอะไรที่มีปัญหาคารักคาราคาซังมาครั้งก่อนแก้ไม่ได้นะมันจะมาแก้ได้ตอนนี้แหละ เพราะว่าไพ่จัสติสขึ้นมาในตำแหน่งที่สี่แล้วนะคะ ในตำแหน่งหลังบ้านของคุณก็เรียกว่าหลายๆคนจะมีแบ็คที่ดี มีคนมาช่วยในเรื่องข้อกฎหมาย อะไรที่มันคาราคาซังมาแต่ครั้งก่อนนะนะคะ ก็เรียกว่าจะดีขึ้น จะแก้ปัญหาได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดไม่ค่อยโรแมนติกค่ะ ตัวคุณเป็น King of Swords นะคะ ค่อนข้างที่จะจริงจังในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มันลุมเข้ามา ทำให้คุณไม่มีอารมณ์ที่จะโรแมนติกได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอนาคตจะเป็นไพ่ที่ดีนะ ถ้าเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หลายๆคนจะมีการเปลี่ยนสถานะก็ได้นะคะ เปลี่ยนสถานะจากคนโสดนะคะ เป็นคนมีคู่ก็ได้นะนะคะ เนื่องจากไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่ของความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนโสดบางคนนะคะ อ่า ก็เรียกว่าอาจจะใครที่คบกันมานาน อาจจะเข้าสู่ประตูวิวาห์จดทะเบียนสมรสแต่งงานกันก็ได้นะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะมีการเดินทางนะคะ ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่ในตำแหน่งของไพ่ในเดือนธันวาคมนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะคะ ก็เรียกว่า อ่า ไม่โรแมนติก แต่ว่าน่าจะไปดำเนินเรื่องในเรื่องของความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์จะมีลักษณะแบบสมดุลมากขึ้นนะคะ มีความสมดุลมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้อะไรกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นบ้านรถที่ดินหรือของมีค่าอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่คุณอยากจะให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะสำหรับคนโสดแล้วนะคะ อ่ามันมี The Tower มาในตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ การเปลี่ยนสถานะของคุณอาจจะมีปัญหานะคะ บางคนอาจจะแบบ แต่งงานแล้วอาจจะต้องไปอยู่บ้านแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเรียกว่า มีปัญหาได้ในบางคนนะคะ ก็ต้องคุยต้องเคลียร์กันนะคะ สำหรับสถานะคนคุยที่คุยกันมานานนะคะ มีโอกาสที่คุณสองคนจะตกลงปรงใจลงเอยกันแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ส่วนใครที่ที่เพิ่งคบเพิ่งคุยกันนะคะ ก็เรียกว่า จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะเลือกสักนิดนึงนะคะ พิถีพิถันในการเลือกคู่นะคะ ถ้าเจอคนที่ไม่ถูกใจเขาก็ยินดีที่จะอยู่เป็นโสดไปตลอดเลยนะคะ ลักษณะไพ่ Justice จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ในอนาคตคุณจะมีการลงเอยด้วยดีนะคะ จบลงด้วยดีนะคะ บางคนอาจจะ return กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะสถานะคนคุย คนมีคู่ก็ตามนะคะ คนมีคู่ที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะเคลียร์กันได้นะคะ และครอบครัวจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนราศีมังกรนะคะ อ่า จริงๆแล้วอ่ะไพ่ Major Arcana ที่แรงๆก็มี The Tower ที่ขึ้นมานะคะ แต่ The Tower ขึ้นมาในตำแหน่งที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่บอกถึงปัญหา มันเหมือนกับสิ่งที่เกิดมาแล้ว แล้วทำให้มันทำให้คุณต้องแก้ไขอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ทะเลาะกันก็เรียกว่าก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันมา มาหากันเคลียร์คุยกันได้แน่นอนนะคะ เนื่องจากมันมีไพ่ Justice เข้ามานะคะ ถึงมันจะมีไพ่ที่รุนแรงเกิดมาเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ที่ดีเข้ามาเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะยังเรียกว่ามีปัญหาอีลุงตุงนางอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวสักพักมันจะเคลียร์ได้ในอนาคต รวมทั้งเรื่องการงานด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการงานคดีความขึ้นลงขึ้นศาลจะเคลียร์กันได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ คุณมีโอกาสที่จะปรับเลื่อนตำแหน่งมากขึ้นนะคะ แล้วงานก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าถือเป็นความก้าวหน้าของชีวิตนะคะสำหรับคนมังกรนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็ทับลัคนา ดาวเสาร์ก็เข้าบ้านตัวเองนะคะ เป็นดาวตนุรักษ์ของคุณด้วยนะคะ เข้าบ้านเป็นเกษตร มีความเข้มแข็งมากในรอบ สามสิบ ปีนะคะ ปีนี้ก็เรียกว่าคนมังกรก็เรียกว่าเป็นปีทองของคุณนะ อะไรที่คว้าไว้ได้ก็รีบคว้านะคะ เรียกว่า พยายามแอคทีฟตัวเอง แล้วก็หาสิ่งดีๆเข้าตัวนะคะ เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมนะคะ หาสิ่งที่เป็นมงคลเข้าตัวเองนะสำหรับคนมังกรนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ที่ให้ระวังก็จะเป็น อุบัติเหตุการตกจากที่สูงนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันทั้งภัยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ เรื่องราวที่ ไม่คาดฝันต่างๆนะคะ เรียกว่าคนมังกรก็ต้องตั้งรับเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ดวงเมืองก็ยังปั่นป่วนอยู่ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก็หลายสิ่งหลายอย่างก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คนลัคนามังกรเนี่ยนะคะ ช่วงการเงินของคุณช่วงนี้มันก็ยังยังเรียกว่าไม่ได้โฟเท่าไหร่นะนะคะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะคะ เหมือนคุณอาจจะไปหยิบยืมเงินก็ได้นะคะ หยิบยืมเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่มาลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือมาแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลของคุณนะคะ คนลัคนามังกรนะคะ Dietary Check นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณต้องดูแลตัวเองนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนตัวเองรับประทานอาหารเสริมเพิ่มมากขึ้นให้สุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะ ไพ่ Daughter ออกมาบอกว่าคำถามที่คุณตามหาหรือว่าคำตอบที่คุณตามหามันเกี่ยวข้องกับลูกสาวของคุณนะคะ แล้วก็ Summer นะคะ เป็นไพ่ที่ออกมาบอกว่า ทุกๆสิ่งอ่ะมันจะ เรียกว่า มากลายมาเป็นความจริงนะคะ เป็นคำตอบให้กับคุณในช่วงของฤดูร้อนนะคะ ประมาณนี้สำหรับ ไพ่ออราเคิลของคนลัคนามังกรนะคะสำหรับคนลัคนามังกรที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการหย่าร้างนะคะ ฟ้องร้องคดีความอะไรกันพวกนี้นะคะ อ่าไพ่เหมือนจะบอกว่าให้คุณน่ะนึกถึงลูกของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ นึกถึงความสุขในครอบครัวนะคะ บางที อาจจะใช้อารมณ์กันเกินไปในบางคนที่ผ่านมานะคะ ลองหันมาคุยกันด้วยเหตุผล งดใช้อารมณ์บ้างนะคะ ลักษณะไพ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ ลัคนามังกรในปีหน้าเนี่ยจะดีนะคะ จะดีนะนะคะ แล้วเรียกว่าให้คุณใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ ทำอะไรใช้สติเสมอนะคะ เหตุการณ์ต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลายออกไปเอง เพราะไพ่ Justice มาอยู่เบื้องหลังของคุณนะคะ ทุกอย่างจะเคลียร์กันลงตัว ทุกอย่างจะได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมนะคะสำหรับคนมังกรที่มีปัญหาเรื่องการงานก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ใครที่ทำงานมานานก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะขยายกิจการขยายงานเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่องานเติบโตนะคะ หลายคนอาจจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินเข้ามาด้วยในบางคนนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประเมินสภาพความสามารถของตัวเองในแต่ละคนแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่าไหวไหมนะคะ ถ้าคิดที่จะกู้หรือว่าลงทุนก็ต้องตั้งใจจริงทำให้สำเร็จนะคะสำหรับคนมังกรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนิดนึงสำหรับคนมังกรนะคะ แต่ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะคะ ขอให้สู้ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ช่วงคริสต์มาสนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ เรียกว่า มีเงินมีทองเข้ามากันทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าปีหน้าฟ้าใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ